ดูภาพช้าๆนะครับ จังหวะก้าวเข้ามาเสียบขวาของยาซีน ซุปเปอร์ติ๊กถีบขวาไว้ ยาซีนโยกเข้ามาแล้วพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับซุปเปอร์ติ๊ก ยาซีนก็หยับดูครับแกตัดล่างเลยครับ นี่ครับจังหวะปักด้วยศอกซ้ายของยาซีน แต่จังหวะขวางแล้วนี่ครับศอกซ้ายของซุปเปอร์ติ๊กครับโอ้โหโดนนะครับจังหวะก้าวเข้ามาพยายามจะเล่นของสูงแล้วครับซุปเปอร์ติ๊ก แล้วจังหวะไล่แขนฟันด้วยศอกซ้ายแต่ยาซีนนั้นรู้แล้วครับอ่านี่ครับจังหวะฟันด้วยศอกซ้ายยาซีนนั้นดึงนิดเดียวครับ พยายามพยายามจะหมุนออกข้างระวางซ้ายครับซุปเปอร์ติ๊กลงล่างซุปเปอร์ยาซีน จังหวะไล่แขนแล้วปักด้วยศอกซ้ายคืนดูกับศอกซ้ายของยาซีนจังหวะลงล่างเกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายของยาซีนครับอ่ายาซีนกระแทกหมัดยับขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายเจอแข้งซ้ายสวนครับซุปเปอร์ติ๊กรอจังหวะสวนด้วยแข้งซ้ายแต่นี่ครับจังหวะก้าวเข้ามาแล้วเสียบซ้ายของยาซีน ยาซีนยกขวาแล้วเสียบซ้ายอีกแล้วครับแม่แล้วปักด้วยศอกครับยาซีนก้าวเข้ามาเสียบแล้วทิ้งด้วยหมัดจังหวะปักศอกซ้ายของยาซีนซุปเปอร์ติ๊กหมุนเหลี่ยมออกไป ดูครับระบบการป้องกันตัวของซุปเปอร์ติ๊กกันอย่างดีครับแล้วจังหวะวางแข้งซ้ายแล้วดึงครับจังหวะดึงหลบหมัดของยาซีนยาซีนพยายามจะเสียบด้วยซ้ายเจอแข้งซ้ายสวนครับอ่านี่ครับก้าวมาเสียบแต่ตัวเองนั้นเสียหลัก นี่ครับจังหวะเสียบซ้ายของยาซีนก้าวเข้ามาพยายามจะเสียบเจอถีบครับพยายามจะเสริมด้วยหมัดแล้วครับและจังหวะวางซ้ายของซุปเปอร์ติ๊กครับโอ้แล้ววางขวาครับระวังแข้งซ้ายแกมีแข้งขวานะครับซุปเปอร์ติ๊กแล้วตบแข้งแล้ววางซ้ายอืมก้าวเข้ามาเสียบตั้งกำแพงคาไว้เลยครับแล้ววงในนี่รัดล่างรัดเหนียวเลยครับ
For your winner by unanimous decision, Red Corner, SUPERTIK.